การ์ตูน Sakura Mahou ตอน วุ่นอลวนเพื่อนรักกำมะลอ EP 2
มาสอดีนะหน่อย
หยุดนะ
พวกเธอมาได้ยังไงเนี่ย
ใช่ เราไม่มีเวลาตอบแล้วรีบขึ้นรถหนีกันเถอะ
แล้วทำไมพวกเธอถึงรู้ว่าพวกฉันอยู่ที่นี่ล่ะ
เดี๋ยวเรื่องนั้นฉันค่อยมาตอบทีหลัง ไปที่บ้านฉันก่อนนะ เรื่องราวมันเป็นยังไงเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
คือที่ปนัดดามันตายอ่ะเพราะว่าไอ้ธนาเป็นคนเผา
เรื่องนั้นฉันก็รู้อยู่แล้วล่ะ
นี่นายเอื้อเธอก็รู้อยู่แล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าพ่อกับแม่ฉันมาเล่าให้ฉันฟัง
ฉันว่านะไอ้ธนามันชั่วมากมากเลยทำกับเพื่อนรักตัวเองได้ลงคอ อ๋อนี่ฉันมีคลิปเสียงด้วยนะ
ใครก็ได้เผานี่ดิโอ้รำคาญใครทำฉันเพิ่มเงินเดือนให้เลย
โหเลวทรามจริงๆฉันมาแล้วค่ะที่รัก ที่รักทำไมถึงเป็นแบบนี้ฮะ
คุณไม่ได้บอกเรื่องที่ผมกับคุณเป็นสามีภรรยากันใช่ไหม
ฉันไม่ได้บอกใครเลยค่ะ
พวกไอ้เอื้อสรัญญา นางกนกแล้วก็นางอุ้ม มันมาทำร้ายฉัน
ไอ้พวกนั้นนี่มาทำได้ลงคอ ฉันจะไปจัดการมันเองค่ะคุณธนาไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจะจัดการกับพวกแกยังไงดี อ๋อฉันคิดออกแล้ว <laughs> พวกแกต้องติดคุกหัวโตแน่ๆ <laughs> ยายกัญญาแกอยู่หรือเปล่า กัญญาพัฒน์อยู่หรือเปล่า
ใครมาเรียกเนี่ย อ้าวนางนลินมาทำอะไร
ฉันจะมาบอก ถ้าฉันบอกแกทำใจดีๆไว้นะ คือฉันรู้มาแล้วว่าคนที่ฆ่านางปนัดดาน่ะคือใคร
ใครอะ
ก็ไอ้เอื้อนางสรัญญา นางกนกแล้วก็นางอุ้มไง มันวางแผนกันฆ่าปนัดดา
โห นี่จริงเหรอเนี่ย เพื่อนรักหักเหี้ยมโหดจริงๆ เฮ้ยฉันต้องไปบอกนายนนท์ซะแล้ว
เออไปบอกมันเลย ฉันอยากให้พวกมันติดคุกหัวโตซะจริงๆ
เดี๋ยวฉันไปตบพวกมันถึงบ้านเลย คอยดูนะ
มันจะไปยากอะไรมาบอกคนขี้เมาคนเชื่อง่ายอย่างนางกัญญา ได้อยู่แล้ว
ต้องรีบโทรไปบอกนายนัน ฮัลโหลนายนันหรือเปล่าน่ะ
เออ ก็ฉันน่ะสิวะ จะใครได้ โทรมานี่มีอะไรฮะ
มีข่าวร้ายมาบอกก็พวกนายเอื้อนางสลัญญานางกนกกับนางอุ้มมันเป็นคนวางแผนฆ่านางปนัดดานะสิ
ฮะ จริงเหรอเนี่ย
ก็จริงนะสิ นางนลินมันเพิ่งมาบอกฉันเมื่อกี้นี่เอง
โห โหดโคตรโคตร นี่เธอ ปูโดนหลอกมาหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ยไม่หรอก อยู่กันครบแบบนี้ฉันชอบ
อ้าวนางกัญญาเอ็งมาได้ไงวะ
ไม่ต้องถามฉันหรอกนะ
อะไรของเอ็ง นางกัญญาฉันเจ็บนะเว้ย
เจ็บจะได้จำ นี่มาทำเพื่อนได้ไงอ่ะ นางกัญญา คงไม่ต้องถามหรอกนะ เดี๋ยวแกก็จะโดน แกมาตบมืออุ้มทำไม อ้าวนี่ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมว่าทำอะไรลงไปอ่ะ แล้วฉันทำอะไรอ่ะก็เห็นฉันยืนอยู่นี่ไม่ใช่เหรอฉันทำอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเอง
ยุ่งนักก็โดนไปเลย
เอาล่ะมาลุ้นกันว่านางเอกของเราเนี่ยจะโดนตบเหมือนอุ้มหรือเปล่านะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องให้พี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ